สวัสดีค่ะ
ครับคุณน้ำพึ่งครับผมเจอรี่ครับ
คุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะคุณหมอคะพอดีน้ำผึ้งไปอ่านนะคะ ข้อความมาว่าการอดอาหารเนี่ยมันจะทำให้มีผลเสียต่อการมองเห็นอันนั้นจริงไหมคะ
ใช่ครับจริงๆการอดอาหารถ้าเกิดเราอดแบบเยอะๆเนาะก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพร่างกายด้วยแล้วก็มีผลเสียต่อการมองเห็นด้วยนะครับแล้วก็มีรายงานทางวารสารทางการแพทย์ของประเทศอังกฤษนะครับผู้ที่ป่วยเป็นโรค anorexia nervosa นะครับคือโรคกลัวอ้วนนะครับจะมีรายงานว่าเขาจะรับรู้นะครับแล้วก็การเห็นภาพที่ไม่เหมือนคนปกตินะครับเนื่องมาจากว่าเวลาเขาอดอาหารมากๆนะครับการส่งสัญญาณทางด้านการมองเห็นก็ไปยังสมองก็จะมีการลดลงนะครับแล้วก็การรับรู้สีที่ผิดปกติไปนะครับ เทียบกับคนปกตินะครับเกิดจากสัญญาณจากดวงตาจะไปยังสมองมีการเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นหมอขอแนะนำก็คือ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมเนาะแล้วก็การรับประทานที่ให้ครบ5หมู่ก็เป็นส่วนสำคัญในการบำรุงดวงตาและก็สุขภาพนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการลดน้ำหนักด้วยการอดอาหาร จะทำให้ร่างกายเราขาดสารอาหารที่จำเป็นนะครับและย้อนกลับมาสร้างผลเสียให้กับเราได้ครับ
โอ้โห นี่เราโชคดีมากๆนะที่มีคุณหมอมาไขข้อข้องใจให้กับเราเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจะอดอาหารเนี่ยต้องแบบว่า
ต้องระวังนะครับ
ต้องระวังกันแล้ว อย่าเรียกว่าอดอาหารเลยกินน้อยลงดีกว่าไหม
ครับ ใช่ครับอ้วนแต่สุขภาพตาดียังดีกว่านะครับ
ใช่เนาะ สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ